ดอกเวโร ดอกทิวลิปนะคะ เป็นดอกแล้ว อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อนะคะ ก็เป็นดอกแล้วสวยมากเลยค่ะ เป็นพวงพวงเลยค่ะ ต้นนี้ออกดอกนานแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มจะเหี่ยวเฉาไปแล้วนะคะ เหลืองเหลืองเหลืองมาแล้วก็จะเป็น อันนี้มีหน่อออกมาแล้วค่ะ ต้นเหมือนกันที่มันเป็นพวงพวงนะ อันนี้ก็จะเพิ่งออกหน่อ ที่มันเป็นพวงพวงสีชมพูอมม่วงเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทิวลิปแล้วค่ะ น่าจะเป็นออกสีแดงส้มนะคะกำลังจะมาแล้วค่ะ ดีใจมากเลยปลูกเองกับมือปลูกตั้งแต่มันเป็นหน่อนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อนมันยังไม่จับ นี่ท่านผู้ชม สวยมาก เฮ้ยเธอ เธอสวยนะ เออ เธอสวยนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วครับภูมิใจเสนอมากเลยครับ น้องทิวมาแล้วครับ น้องทิว น้องทิวของพี่กลอยสวยงามมาก